และนี่ก็คือเครื่องบินโฟม เก้า บาท <laughs> เดี๋ยวลองมา ทำเป็นเครื่องร่อน อันนี้เป็นของเล่นเก่าๆเนี่ย ลองเอามาใส่ประกอบเป็นเครื่องบินแล้วก็ร่อนดู
อันนี้
อ่ะลองร่อนไปสิ นี่ ร่อนมา นี่ เดี๋ยวพ่อลอง พ่อลองบ้าง พ่อลองร่อนบ้าง นี่นะ หนึ่ง สอง สาม
นี่ขอลองร่อนบ้าง
พุ่งไปหาโมเลยอะ โอ้โห มาหาพ่อพอดีเว้ย พ่อรับได้ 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 ไปแล้วนะ หนึ่ง สอง พ่อรับได้เมื่อกี้ มา มาถึงพ่อพอดีเลย มาแล้วนะ ตื่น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  ตกไปแล้ว
ถ้าใครจับไม่ได้นะ ชนะ
เหรอ หนึ่ง สอง ปึ๊บ โอ้ เหมือนใบพัดมันหมุนด้วยป่ะ ใบพัดมันหมุนด้วยเมื่อกี้เนี่ย นี่เวลาจับต้องจับตรงนี้
อืม
จับตรงข้างล่างมัน อย่าไปแล้วนะ
อ้าวน้องโมชนะน้องโมจับไม่ได้ชนะเลย
โอ้ย อ้าว เอามา เอามา ลอง ลอง ลองพุ่งแบบที่พ่อพุ่งเมื่อกี้เนี่ย
แบบนี้เหรอ
ใช่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ใบพัดหมุนด้วย ใบพัดมันหมุนด้วยเมื่อกี้เนี้ย <laughs> หนึ่ง สอง สาม
จับได้ นี่ต้องเอาไว้สูงสูง
หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว
ถ้าใครจับไม่ได้แพ้
โอ้โหย โอ้ย
ใครจับไม่ได้แพ้
มันร่อนดีกว่าเครื่องบินกระดาษของเราเนาะ เครื่องบินโฟมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
รู้สึกว่า มันจะไปแบบเร็ว
ไปแล้วล่วงไปแล้วครับ ล่วงไปแล้วครับ
ถ้าเราทำให้ใบพัดหมุนสิ
เป่ามันก็หมุนแล้ว เป่าสิเป่า เป่ามันก็หมุนแล้ว เป่าตรงๆสิ เป่าตรงๆข้างหน้า เป่าข้างหน้า เป่าด้านหน้า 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 ด้านหน้าของใบพัดสิ เออ นั่นแหละ ใช่ เป่า เป่า ไม่โดน นั่นไงฮะ หมุนแล้ว โอเค
เหมือนเหมือนเป่าพูดเลยอะ
โอเค โอเค บายบาย
บ๊ายบาย
ฟึบ โอ้ย